สวัสดีครับ สวัสดีพ่อหน่องนะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับผม
ครับ สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผม
อืม
สำหรับแนวทางที่พ่อหน่องปล่อยมาต่องวดเนี่ยปล่อยมาแค่ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
วันนี้ก็คือจะมาตามแนวทางของความฝันพ่อหน่องเพิ่มนะครับเพราะพ่อหน่องนี่บอกว่าฝันดีแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ฝันแล้ว
ฝันนานหรือยังครับพ่อ
ฝันก็ถัดจากที่มาทำ YouTube เนี่ย
อ๋อ
กี่วัน
ถัดจากมาถ่ายวันต่องวดใช่ไหมพ่อ
ใช่ต่อต่องวดวันนั้นเลย
ครับก็คือว่าหลังจากที่ถ่ายชุดต่องวดไปกลับไปก็ฝันเลย
ฝันคืนนั้นเลย
อ๋อครับ อันเลขหนึ่งศูนย์แปดนี่อันความเก่าของพ่อนี่คุณพ่อฝันว่าอะไรครับหนึ่งศูนย์แปดที่ให้มาต่องวดนี่ครับ
อ๋อที่ว่ายิงปลอมอ่ะ
อ๋อยิงปลอม
ใช่ มีคนยิงเราว่ามันจะยิงถูกเลอสูงขนาดนี้อะนะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยิงเปาะเดียวนะล่วงมาแป๊ะตายเลยอ่ะนะปลอมตัวเดียวน่ะนะ
อ๋อครับ
ใช่
ในความฝันนี่คือปลอมเสียชีวิตหรือว่าตาย
ก็เสียชีวิตก็ตายเลยแหละตกมาก็ตายเลย
อืม ครับ
ตายไม่ไปไหนอะ
ครับ
แต่ทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าเนี่ยเลขอันเนี้ยแต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่ามันจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างแค่นั้นแหละ
ครับพ่อ
นี่แหละเนี่ยนะเลขสามเนี่ยสามตัวเนี่ย
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดใช่ไหมคะ
มันจะ ใช่ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นข้างบนหรือมันจะอยู่ข้างล่าง
ครับ
แต่ถ้าตามความเป็นจริงนะถ้าดูอย่างนี้มันน่าจะเป็นล่างเนาะ
อืมครับใช่
เพราะว่ามันตกมาจากสูงลงมาเนาะหา
ครับพ่อ
หาข้างล่างแล้วมันก็ตายเลยมันไม่ไปไหนเลย
ครับ
เนี่ย
อืมครับ
เลขนี้คือเลขที่แบบว่านิมิตอย่างนี้อะ
ครับ
นิมิตนิมิตแบบนี้เขาเรียกว่านิมิตหวยเลยท่านให้เลย
โอ้ครับ
แต่เราไม่สามารถว่าจะข้างบนข้างล่างแต่เรามาตีปริศนาอย่างนี้ก็น่าจะเป็นข้างล่างเพราะว่ามันร่วงจากสูงลงมาข้างล่าง
ครับ อ๋อ
มาตายอยู่ข้างล่าง
ครับพ่อแต่ว่าถ้าอยากให้มั่นใจนี้เอากันไว้ทั้งบนทั้งล่างดีกว่านะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
ครับเพราะว่าความฝันน่ะมันมีสิทธิ์ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ใช่
นะครับอืมแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาพบกันเนี่ยก็คือคุณพ่อมีความฝันล่าสุดจะมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่นิมิตอีกนิมิตมันก็ไม่ไกลกันนะมันก็อยู่ใกล้ๆกับเลข
นิมิตฝัน
<laughs> ตัวเดียวกันนะแต่มันก็จะลดลงไปอีกสองแต้ม
อ๋อครับ ถือว่าฝันดีไหมพ่อฝันอย่างนี้ครับ
ดีเพราะว่าเคยฝันเมื่อไรออกทุกครั้งด้วยเนี่ยฝันเลขอันเนี้ยถ้าฝันเห็นสถานที่ตรงนี้ที่เราเคยไปบวชไปเรียนบวชอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะออกเลขที่เขาเขาเรียกว่าเป็นเลขที่ของวัดเลยเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละจะออกทุกครั้งเลยถ้าฝัน
อืม ครับพ่อ
ค่ะ
ทีนี้แหละก็แบบว่า <coughs> มันนานแล้วเนาะคิดว่าสามสิบปีที่จากวัดนั้นมาที่เรามาอยู่อย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็ทีนี้ก็ได้ฝันได้นิมิตเห็นคือเห็นแต่ ที่เราก็อยู่ด้วยกันเนาะเราบวชเป็นพระแต่มีเณรอย่างนี้แล้วก็มีชีอย่างนี้ชีก็เยอะเณรก็เยอะอย่างนี้นะ
ครับพ่อ
ก็เห็นมารวมกันเอ้ามาทำอะไรกันก็ว่ามาจัดงานศพ เราก็เอ้าใครตาย ดูอีกทีดูไปดูมาหรือว่าเขามาจะมาทำบุญหลวงพ่อหรือเปล่าหลวงปู่หรือเปล่าเนาะวะเนี่ย ที่วัดเลยคนก็เต็มที่เราก็ ทีนี้เราก็เพราะว่านานแล้วไม่เคยเจอที่เราอยากไปถามว่าเขาจะจำเราได้ไหมอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
ที่เราก็ไปถึงก็ไปเรียกชื่อเขาโอ้ใช่เนนนันไหมเนี่ยเราก็ว่าอย่างเงี้ยใช่เนนนันไหมเขาบอกว่าใช่แล้วก็เดินมาถามอีกนี่ใช่เนนกล้องใช่ไหมเขาบอกว่าใช่
ครับ ครับ
แล้วก็ไปถามแม่ชีใช่แม่ชีน้อยไหมเขาก็บอกว่าใช่แล้วจำได้ไหมเขาก็บอกว่าจำได้เขาก็เรียกชื่อเราถูกเอาเราก็เลยว่าเอ้า
ครับ
ก็ยังจำได้เนาะตั้งสามสี่สิบปีแล้วเราก็ว่าอย่างนี้เนาะเนนนิมิตนะนะ
ครับพ่ออ๋อ
อืมแต่เป็นงานศพ
อ๋อ งานศพ
ใช่งานศพที่วัด
อืมครับ
นั่นแหละ
งานศพของใครพ่อที่วัดครับ
ที่ว่า ถ้าว่ามองดูเพราะเราก็ในมองดูน่ะเพราะว่าไอ้ศพที่ตายมันอยู่ในโลงเนาะ
ครับ
เราว่าเอ๊ะจะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่หรือเปล่าเนาะเขาจะทำบุญหลวงปู่หรือเปล่าหลวงพ่อหรือเปล่าเนี่ยที่เราไปอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มาเต็มกันหมดอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับพ่อ
นั่นแหละ ถ้าถ้าฝันเห็นท่านเมื่อไหร่ ถูกหวยทุกครั้งเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าฝันสถานที่นี้แล้วก็ฝันเห็นท่านอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะออกแต่เลขที่วัดเลยนะนะ
อ๋อครับ
อืม
แล้วแล้วชีวิตจริงท่านเสียชีวิตหรือยังครับ
นะ เสียแล้ว
เสียแล้ว
โอ้ท่านดังมากระดับประเทศ
อืม ครับ
ดังจนไม่รู้จะดังยังไง
ครับพ่อ ฝันเห็นท่านเสียชีวิต
ใช่
อยู่ในโลงเลยใช่ไหมพ่ออืม
ทำบุญใช่เพราะอยู่ในโรง นั่นแหละเลยรู้ทันทีเลยว่าโอ้
ครับ
ถ้าท่านให้โชคคนนี้แหละถ้าได้ฝันเห็นแต่ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนเคยฝันเห็นแต่ไม่ใช่ฝันเห็นว่า ก็เรียกว่าจัดงานใหญ่โตแบบนี้นะ
ครับ
ก็ฝันเห็นท่านธรรมดาปกติ ยังออกเลขที่อันนั้นเลยเลขที่วัดเลยนะ
อ๋อครับพ่อ
นั่นน่ะทีทีนี้ฝันว่าเกี่ยวกับทำบุญใหญ่คนโอ้โห จนจะไม่มีที่อยู่น่ะเต็มไปหมด
ค่ะ
ครับ
นี่เราก็เดินไปถามคนนู้นคนนี้ว่าจำกันได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะว่าอ๋อเขาก็จำได้คนนั้นก็จำได้จำได้ว่า เราก็เลยว่าโอ้นิมิตดีจังเลยว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วเลขที่วัดนี้เลขเลขอะไรครับพ่อ
หนึ่งศูนย์หก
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 ใช่เนี่ยเลขที่วัด
อ๋อ
แล้วออกทุกครั้งด้วยนะ
ฝันอย่างงี้ออกตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แต่
พ่อ
ไม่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 เขาเรียกว่าไม่ถึงขนาดที่ว่าคนมาทำบุญทำอะไรกันเต็มวัดอย่างนี้นะแค่ฝันเห็นท่านน่ะ
ครับ อ๋อ
ฝันเห็นหลวงพ่อน่ะนะแค่นั้นก็ออกเลขที่วัดเลย
ครับ อืม ครับ
ส่วนมากนี้จะเป็นออกสามตัวหรือว่าสองตัวครับพ่อที่
ที่ออกออก ตอนนั้นออกสองตัวออกศูนย์หกเลย
อ๋อศูนย์หก
อืม
ใช่
ตอนนั้นออก ที่ฝันเห็นเนี่ยออก ศูนย์หก
ใช่ศูนย์หกตรงๆอย่างนี้แหละแต่ไม่ออกสามตัว
ครับ อืม ครับ แต่ว่าบ้านเลขที่จริง ๆ นั่น หนึ่งศูนย์หก
ใช่เลขที่เขาเป็นเลขที่วัดแล้วเนาะ
อ๋อเลขที่วัด ครับ
หนึ่งศูนย์หก ตัวเดียวเลยแล้วว่าเอ้า นี่แหละพอได้เลขอย่างนี้เราก็บอกว่าเป็นปริศนาเป็นนิมิตที่ดีเลยแหละถ้าฝันเห็นเมื่อไรออกจริงๆเลยแล้วก็ออกทุกครั้งเลยนะ
อื มครับครับพ่อ
ถ้าในนิมิตเห็นแต่ทีนี้เป็นนิมิตที่ใหญ่โตมโหฬารคือว่าลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมด
ครับ ครับ
ที่เราก็ไม่เคยไปนานแล้วเนาะสามสิบปีก็จะจำกันได้ไหมเนาะพอไปถามไปพูดเขาก็รู้จักกันหมดจำได้หมดเนี่ย
ครับพ่อ
ทำบุญแต่ในโรงเนี่ยในสันนิษฐานว่าในโรงนั่นคือองค์ องค์หลวงพ่อนั่นแหละ
ครับพ่อ
ที่สงสัยก็จะทำบุญทำอะไรใหญ่โตอย่างเงี้ยลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเต็มวัด
ครับ
นั่นนะ
ก็คือว่าถ้าฝันในลักษณะนี้ไม่ต้องไปตีเลขให้มันยากเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันเป็นเลขที่วัดเลยนะจะออกเลยออกเลขที่ออกเป็นเลขที่วัดเลย
ครับเพราะว่า ครับ ที่ทำพิธีจัดงานศพให้ปู่ท่านนี่ก็จัดอยู่ที่วัด
ใช่ที่วัดเลย
อืมเดี๋ยว สังเกตคุณพ่อฝันเห็นแต่คนเสียชีวิตนะพ่อเนาะ
ใช่อันนี้จะเสียชีวิต
ตอนแรกฝันเห็นอันกระปอม
เกี่ยวกับเสีย ปลอมก็เสียชีวิต
ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็เห็นคนเสียชีวิต
ถึง ใช่
ครับ อืมคิดว่างวดนี้ยังไงก็มีศูนย์ใช่ไหมพ่อ
ยังไงก็มี นี่แหละ
อืมครับ
เนี่ย เกี่ยวกับเกี่ยวกับศูนย์เนี่ยอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ
มี
ค่ะ ฝันรอบแรก
เพราะเผื่อจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้ศูนย์นั่นน่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะว่านิมิตแบบนี้ นิมิตไม่ไกลกันนิมิตอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วเราก็เลยยังมาพิจารณาดูอีกนะพอฝันแล้วนิมิตแล้วเสร็จแล้วจำได้หมดแล้วยังมานิมิตทีนี้ก็มาจำจำในนิมิตตีตีนิมิตที่เราฝัน
ครับ
เราว่าเออ เห็นแต่คนเก่าเก่า คนเก่าเก่าไม่ใช่มาจะออกไอ้ตัวเก่างวดที่แล้วนี่เรื่อย
อ๋อ
ที่ว่าให้ไปไอ้ศูนย์เก้าศูนย์หกมันไม่ออกอะนะ
อืม
อ๋อศูนย์
ค่ะ
นี่แหละใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนจะ
เก้า
และ
โยงมาทันทีปั๊บเลยน่ะนะ
กุมารเน้นให้ด้วยนะคะเก้าศูนย์
ใช่นั่นแหละตอนนั้นที่คือเน้นให้ซีซีออกตามตัวแป๊บซีซีนะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยเน้นให้
เลข
ให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนี่ย
เลขธูปของปู่งวดก่อนนะพ่อเนาะ
เออ
ศูนย์เก้านะครับ
ศูนย์หก
ค่ะ
หกศูนย์ด้วยมันก็มากับตรงกับไอ้เลขที่วัดพอดีเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คนเก่าๆทั้งนั้นเลยไม่เคยรู้จักกันเป็นสามสิบปีก็ยังได้มาเจอเนาะ
ค่ะ
เราก็ว่าเอ้า
ครับ
อันเก่าเลขที่วัดอันนี้ถ้าฝันเห็นเมื่อไรออกทุกครั้งเลยไอ้ศูนย์หกนี่ไม่ไปไหนเลยออกเอ๊ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขที่วัดจริงๆน่ะหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะ
ใช่หนึ่งศูนย์หกใช่
ครับมัน
วันยังยังจำเลขธูปได้เลยห้าเก้าศูนย์เนาะค่ะห้าหกศูนย์
ห้าหก ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ค่ะ
ใช่
เหมือนปู่ท่านนี่ต้องการจะเปิดให้เนาะพ่อเนาะ
นะ ใช่ก็ว่าเลขเก่าเก่าเนี่ยยังเห็นเพื่อนเก่า
ครับ
เนน สมัยเราบวชเป็นพระนั้นก็บวชเป็นเนนแล้วก็มีแม่ชีอย่างนี้ยังไปเรียกชื่อเขาถูกแล้วเขาก็ยังจำเราได้
ครับพ่อ
เพราะกันทำพิธีใหญ่โตมากเลย
อืม ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเต็มวัด
ครับ
แล้วก็มีโลงศพตั้งเนี่ยต้องเป็นศพหลวงพ่อนั่นแหละ
อืม อืม มันฝันเหมือนความเป็นจริงเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
ครับ แล้ว
ที่เรา มันก็
เลขธูป
เราตื่นขึ้นมาก็โอ้โหนิมิตอย่างนี้ดีมากเลยขนาดไม่เกี่ยวกับทำบุญใหญ่โตขนาดนี้แค่ฝันเห็นท่านน่ะออกเลขที่วัดทันทีเลย <laughs> เนี่ย
ครับ อื ม
เราก็เลยว่าโอ้ยแล้วก็เก่าของเก่าอีกมันนึกได้ว่าเก่างวดที่แล้วมันก็เลขตัวเดียวกันนี้แหละวะ
หรือไม่มันอาจ
ศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ย
อาจจะมาหกหนึ่ง เหมือนตัว ตัวเดิมก็ได้พ่อ <chuckles> หรือไม่อาจจะมา
อ่าใช่
เก้าหนึ่ง ก็ได้เนาะแต่ตัวเก่านะพ่อเนาะ
ใช่ เนี่ย
อันเนี้ยตัวเก่าของจริงเลย เมื่อกี้ออกหกหนึ่ง <chuckles> ถ้ามาเก้าหนึ่ง
ใช่ ใช่ เนี่ย
งวดนี้ตัวเก่าของจริงแล้วนะพ่อเนาะ
ทีนี้ก็ตัวใช่ตัวเก่าของจริง
ครับ
ค่ะ
อืม แล้วทีนี้เลขธูปเนี่ยก็มานัดวันจุดเลขธูปให้กับท่านผู้ชมด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่เลขธูปนะจุดวันพฤหัสนี่แหละ
วันพฤหัส
ใช่เรารอทีนี้เราก็รอลุ้นแค่เลขธูปว่ามันจะตรงกับเลขที่เราฝันไหม
ค่ะ
ครับ
ถ้าตรงกันแล้วยิ่งต้องมั่นใจใหญ่เลยทีนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่านะถ้าจะบอกนะงวดนี้นะแปลกตรงไหนแปลกตรงที่ว่าในความรู้สึกความมั่นใจอะมันเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะ
วัน อืมค่ะ
มันแปลกมันมั่นใจตรงว่าโอ้นานแล้วไม่เคยนิมิตเห็นเนาะสถานที่ตรงนี้ก็นานแล้วเคยฝันแต่แบบไม่ได้ว่าเป็นงานใหญ่โตอย่างนี้งานธรรมดาปกติแค่เห็นท่านมันยังออกเลยอะไม่ต้องว่า
อืม
ค่ะ
นี่นี่ทำบุญที่วัดเลยคนจนเต็มไปหมด
อืม
ครับ
มา สาม ตัวอาจจะเป็นไปได้เนาะ <chuckles>
เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเอ๊ะจะแตกทั้งสามตัวเลยไหมเนาะหนึ่งศูนย์หกเรา
ครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอย่างนี้นั่นแหละ
โอ้โฮ ถ้าออก ศูนย์หก มานี่บอกเลยเฮลั่น <chuckles> เพราะว่างวดนี้รู้สึกว่าจะดังมากเลยครับ
นะ เนี่ย
ศูนย์หกเนาะ
เนี่ยแปลกนิมิตได้อย่างนี้
ครับ อืม นะครับก็
แล้วก็เลขธูป กุ กุมารวงให้คักให้แน่เนาะค่ะเก้าศูนย์
ใช่ใช่
ครับ
วง
ค่ะ
วงเอาไว้จนเนี่ย ถ้าไม่ออกมันจะออกย้อนตามหลังทันทีปั๊บเลยเนี่ย
ครับ
สังเกตดูตั้งแต่วงสี่สี่ตอนนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
มองว่าที่สองตามมาออกเลยสี่สี่ปั๊บที่กุมารบอก
เลข ครับ
นะ
เลขปู่ถ้าว่าไม่ออกเลยจะชอบออกตามหลังนะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
เลขปู่จะเป็นอย่างนั้นตลอดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าตัวไหนที่กุมารเขียนให้
อ่า
แล้วมันไม่ออก มันจะมาออกงวดถัดมา
ใช่ ออกถัดมาทันทีเลยปั๊บเลย
อืม ครับ
มีตัวอย่างให้เห็นเนาะ สี่สี่
ใช่สี่สี่ใช่
เนาะค่ะ <chuckles>
ครับ
เพิ่นก็วงกลมให้แนวนี้ล่ะค่ะ
ใช่สี่สี่
มื้อนั้น
ออกตามหลังปั๊บสี่สี่
ไม่แน่เนาะค่ะเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืมทีนี้
ทีนี้ก็รอรออย่างเดียวรอเลขธูป
ครับพ่อ
ค่ะ
เลขธูปมันจะมี แปลกอยู่ตรงที่ว่าทุกครั้งเรา เราใส่บูชาไว้บนหิ้งพระเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สวดมนต์ปกติทำได้อย่างนี้แต่งวดนี้ท่านไม่ให้ท่านท่านไม่ให้แบบนั้นนะ
ครับ
ท่านให้เอาเลขธูปมาเลยเพราะอยู่ในขันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลขธูปมาวางไว้บนขันบนมืออย่างนี้นะ แล้วเราก็สวดเป็นชั่วโมงเลยนะ
ครับ
อืมค่ะ
สวด สวดออกมาเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้แหละสวดมาให้อัดอยู่ในเลขธูปดอกนั้น
ครับ
เพราะการอธิษฐานบอกปู่ว่าบอกปู่บอกย่าว่าขอให้แตก สักเห็นเห็นจะจะสักครั้งเดือสามตัวเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เลยท่านให้เอามาเลยให้ให้เอาธูปนั้นมาแล้วก็ใส่ขันแล้วก็วางไว้บนมืออย่างนี้แหละแล้วก็
อืม
อืม
สวด
ครับ
สวดเป็นชั่วโมงเนี่ย
ครับ
นะสวด ก็ไหลดีอะสวดทีนี้เราก็เลยว่ามีความมั่นใจเยอะเลย
ครับ
ค่ะ
ในเลขธูปมีความมั่นใจนะรอดูแต่เลขธูปกับเลขที่เรานิมิตมันจะมาเข้ากันไหมถ้าเข้ากันแล้ว
ครับ
คือมั่นใจเป็นโอ้ยพูดว่าง่ายๆเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
ถ้าเลขธูปเข้ากับเลขที่นิมิตนี่นะ
ครับ
งวดนี้
เลขธูปก็นัดวันเป็นวันพฤหัสที่สิบสองนะพ่อเนาะ
ใช่วันพฤหัสที่สิบสอง
ครับ ปกติคุณพ่อจะจุดสองวัน วันพฤหัสกับวันเสาร์ใช่ไหมครับ
เสาร์ใช่ถ้าเป็นวันเสาร์มันก็ใกล้เกิน
ครับ
ค่ะ
นั่น
ก็เลยว่านัดเป็นวันพฤหัส
วันพฤหัส
วันที่สิบสอง
ใช่
นะครับ แต่ไม่แน่เลขธูปของงวดก่อนอาจจะมาออกในงวดนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่ ห้าหกศูนย์ งวดก่อนที่แล้ว
ค่ะ
มันมีโอกาสเยอะ มันเหมือนมีเน้นๆให้น่ะ
ครับ
ว่าศูนย์มันก็คงมีแน่นอนแหละเพราะฝันเห็นตายอย่างนี้ปอมก็ตายนี้ก็ตายแต่ที่นี่ยังไม่รู้ว่าเอออันไหนอันบนอันไหนอันล่างแค่นั้นแหละตอนนี้ยัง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 ไม่เห็นที่ว่าเป็นชัด
ครับ ครับ
มันจะออกวนเวียนอยู่แค่นี้แหละ
หรือไม่อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้นะพ่อเนาะ
ทั้งวันนี้ มันเป็นได้ใช่เพราะมันเนี่ยเลขอะมันไม่ได้ไปไหนเลยมันตัว
หนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดียวมีแตมาเป็นตัวเดียวกันทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ เนี่ย
อาจจะเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับ
ใช่
รู้สึกว่าปู่เพิ่นจะเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ใช่
เหมือนงวดที่ผ่านมาก็มาในความฝันบอกตรงๆเลย
การ
หนึ่งเก้าสี่ใช่ไหมคะพ่อ เป็นตัวเลขเลย
สี่สี่หนึ่งเก้า
เก้า
อืมค่ะ
สี่หนึ่งแล้วก็เก้า
แล้วก็ออกหนึ่งเก้า
แล้วออกหนึ่งหกหกหนึ่งใช่
หนึ่งหกหกหนึ่งตัวกลับนะคะเนาะ
ครับ
เนี่ย
ก็ถูกมาสองงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ มันมีความมั่นใจเยอะนะงวดนี้
ครับ
ค่ะ
เยอะตรงไหนเยอะที่ได้เนี่ยไปสถานที่ตรงนี้ด้วยแหละเพราะว่าเราเคยไปอยู่กับท่าน
ครับ
ขนาดว่าแค่ฝันเห็นท่านเมื่อไหร่ออกทุกครั้งนี่แหละมาตรงนี้แหละศูนย์หกนี่แหละบ้านแต่เลขที่วัดเนี่ยแต่ทีนี้เป็นการจัดโอ้โหใหญ่โตมากเลย
ครับ ครับ อืม เหมือนกับปู่ท่านนี่มาย้ำ บอกว่ามีศูนย์แน่นอน
ใช่
ย้ำสองรอบแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่ สองรอบใช่
ครับย้ำสองรอบแล้วนะครับผม
ศูนย์ สองครั้งแล้ว
รอบแรกก็กับปลอมเนาะ
ใช่ตาย
ครับ รอบนี้ก็อืมครับ
ตกมาตายเลย
คิดว่างวดนี้อาจจะมีศูนย์นะครับผม เผลอๆศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมพ่อ
ใช่มีโอกาสทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ก็รอดู ธูปปู่จะให้แบบไหนแค่นั้นแหละ
ครับ
ถ้ายิ่งธูปปู่ให้มาเกี่ยวข้องกันนี้แล้ว บอกได้เลยมั่นใจ มั่นใจมากๆถ้างวดนี้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้
ครับ
ค่ะ
อืม แล้ว
เราก็ยังไม่รู้ว่าธูป จะไปในทิศทางใด
ครับ
แต่ก็แปลกแหละท่านให้เอามาเลยเอามาสวดเลย
อ๋อ ครับ แต่ว่าบูชาไว้นานมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่บูชา การบูชาแค่อยู่บนหิ้งพระแต่เราสวดอย่างนี้แต่ครั้งนี้ท่านไม่ให้เอาอย่างนั้นท่านให้เอามาไว้ที่มือ แล้วก็สวดเลย
อ๋อ ครับ
สวดเหมือนสวดอะไรก็ไม่รู้เลยพอสวดใส่ไปในธูปในอะไรนั่นแหละ
ครับ
มันเป็นบริกรรมเนาะ
ครับ
มันเป็นคาถามันเป็นบริกรรมที่มันออกมาเองมันไหลมาเองเราก็ไม่รู้หรอกไอ้คำว่าที่มันออกมานะ เรามีหน้าที่อ้าปากสวดไปอย่างเดียวมันไหลออกมาอย่างเดียวเลย
ครับ อืม เหมือนท่านต้องการให้เราทำแบบนี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม
ให้มันแบบว่า ไม่ให้ไปไหนเลยให้อยู่ก็ให้อยู่ในลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่า
ครับ
เหมือนการทำพิธีปลุกเสกอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ค่ะ
เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนปลุกเสกสมมติว่าเขาปลุกเสกพระนะเขาก็ใช้วิชาใช้อะไรอย่างนี้อัดไปในนั้นอ่ะไม่ให้ไปไหนให้มันเก่งให้มันขลังอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เหมือนกัน
ครับพ่อ ครับ ครับ คล้าย ๆ กับภาษาเขมร งี้ใช่ไหมพ่อ?
ใช่ทุกอย่างมีภาษาขอมมีภาษาจีนมีภาษาเทพมีภาษาบาลีโอ้โหเยอะแยะหลายภาษามากเลยอธิบายไม่ถูกการที่สวดดูแต่ ดูแต่เขาจะพาไปทางไหนอะนะ
อ๋อครับ
ไปทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นเราก็ขัดไม่ได้เราก็มีหน้าที่อ้าปากพูดอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียว
อืม ครับ
นั่นแหละ
อืม เนาะ
เนี่ยบางทียังมานั่งพิจารณาที่เอ๊ะเนาะ มาเนี่ยสถานที่ตรงนี้เกี่ยวมา คุยเออรู้ว่ากุมารเออมีแล้วกุมารเนี่ยองค์ปู่องค์ย่าเออก็ได้คุยกับท่านบ่อยแต่ยังอีกองค์เนี่ยยังไม่ได้คุยกับท่านนี่ก็นานเหมือนกันเนี่ยนะ
ใครครับ
เนี่ยองค์ปู่วานอนเนี่ยนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ที่เป็นจีนเนี่ย
ครับ
ที่เป็นลิงที่เป็นจีนน่ะวานอนขาวเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าท่านไม่ให้นะท่านได้ให้ปิปาออกเมื่อไรเมื่อนั้นนะ
ครับ
เป๊ะเลยนะเนี่ยวา
ค่ะ อืม
อืมครับ
นอนนี่น่ะ
ค่ะ
อ่ะยังว่าเอ๊ะแปลกเนาะท่านไปอยู่ตรงไหนเนาะทำไมคือเงียบจังไม่เห็นส่งผ่านมาเลย
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่น้องกุมาร
ใช่ เขาปู่กับย่านี่ยังว่าเออรู้กุมารรู้แต่วานอนเนี่ยเงียบ ยังพิจารณายังกำหนดจิตถึงอยู่ถึงถึงอยากแบบว่าให้ให้มาสัมผัสที่จิตน่ะถ้าท่านมาสัมผัสที่จิตปั๊บนี่เราก็จะ
อืมครับ
แปลสภาพทันทีเลยจะไม่พูดเป็นภาษาอย่างนี้ละจะเป็นภาษาเจ๊กทันทีภาษาจีนเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ
นะเนี่ยปู่วานอน
แต่ว่าท่านยังอยู่ใช่ไหมครับพ่อ?
เนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยมือเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเหมือนจะ อยู่แล้วก็เหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนจะลง จะจะผ่านมาทางจิตแล้วก็จะพูดอะไรให้เราได้รู้มั่งอย่างเงี้ยนะเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่อยู่แต่ทำไมถึงว่าท่านยังไม่หรือว่ายังไม่ถึงถึงเวลาของท่านหรือเปล่า
ครับ ท่าน
ค่ะ
ท่านไม่บอกอะไรเลย
ยังไม่ถึงเวลาเนาะ
ใช่ อืม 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 มาแล้วนะเนี่ยพูดถึงเนี่ย
อืม
ลมลมก็มา
อืม
เออลมมาด้วยนะครับ
เลยนะคะ
วานอนมาแล้วนะ มาถึงก็ <coughs> เหมือนก็เรียกว่าเป็นการตั้งโต๊ะเนี่ยท่านบอกเนี่ยท่านเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยตั้งอย่างนี้ท่านมาตั้งโต๊ะก็ไม่รู้ของท่านแหละท่านผ่านมาบอกโอ้เขาตั้งโต๊ะเออ โยเจี้ยนะมาแล้วนะ เชียนโกเฉียวกูลาวถั่วเชียงในตัวกูหมดเตี่ยไล่ถั่วไล่เทียนสกวาเชียนะเกาหัวเกี้ยวหวังไส้เลียงออกเสียกูหรือว่าเหี่ยวเต่ากู้ฉาเลี้ยวว่าสินโอ้กัวกัวกัวหินเยอะโดกาดูเนี่ยสิ่งตาลูกคู่เสีย หนาวเถาเลี่ยนตียิงฉิวหางชีกัวลังชีกัวไหลเสียหลังเอาเลยเดียนะดูผู้ฉี เนี่ยจัวจ้าจัวเจียงไต่ชั่วเลียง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  เหมือนบอกว่า ท่านถ้าถ้าถ้ามาลักษณะนี้ เขาเรียกว่าจิตเนาะสัมผัสแล้วทีนี้เราก็รู้ว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้เหรอท่านท่านจะถามเราว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้เหรอจะเขาเรียกว่าจะปรารถนาสิ่งสิ่งสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมเนี่ยเหมือนอย่างที่เรา
ค่ะ
ครับ
มาหาโชคหาลาภเนี่ยจะ
ค่ะ
ครับผม
ปรารถนาสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมเนี่ยนี่คือการแปลเป็นไทยที่ท่านพูดออกมานี่นะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ครับ
จากที่เป็นภาษาจีนนั่นน่ะเนี่ยแปลมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับพ่อ
อ๋อต่อ
ก็คือท่านรู้ว่าเราต้องการสิ่งใด
อ่านั่นแหละ ท่านถามว่าต้องการสิ่งใดอะไรอย่างเงี้ยนี่แปลออกมาคำคำที่ท่านท่านพูดออกมาแปลเป็นไทยนั่นแหละ
ครับ อื มครับ ครับ
ทีก็ทีนี้ก็บอกว่าเอาถั่วถ้าพูดง่ายๆเหมือนว่าก็เอาวะเอาวะอะไรยังไงเอาทั่วเอาทั่วอะไรเนี่ยทำภาษาคนโบราณแต่ก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนว่าให้ถามท่านนะจะเอาอะไรอะไรลักษณะอย่างเงี้ยให้ให้ทางนี้ถามท่านอย่างเงี้ยท่านจะได้ตอบออกมาอะไรลักษณะอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
เข้าใจไหม
อ๋อ
น่ะมัน มันเป็นแบบนี้มันเป็นแปลก
อืม ครับ ก็ขอให้ท่านดลบันดาลให้แนวทางที่นิมิตฝันของคุณพ่อนี้มันเข้าเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ๆงาน
ครับ
เนี่ยทีนี้พอเวลาเรา เราถามท่านอย่างนี้เพื่อท่านก็จะตอบมาแล้วเชีย เชียเหล่าเชียเหล่าไร้ถังเอียนเตี้ยวกูชูหนากีเสียงใต้จั่วเอาหลัวฉินนายจอกาจั่วเลี่ยงกินเตี้ยลุคันเตี้ยแหวกัวแหวกัวเหลาคุกลิขิสกัวช่างหวังสีเนี่ยอุกุงเจียลูกฉีนั่งตัวไล่เถียงลู่ต่างเลี้ยงสังไลกูโปรตีโนนอนาคมปีโชปีโชปีโช
ตัวใดเนาะค่ะปู่
นี่ที่ลักษณะเหมือนที่ท่านจะบอกว่า ปีปีหน้า จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาหาเรา
อืม
อืมครับ
เนี่ยปีหน้าที่จะถึงเร็วๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เนี่ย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 
สาธุเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย มีแล้วเขาเรียกมีมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็นกอบเป็นกำเป็นใหญ่โตมโหฬารเข้ามาหาเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
สาธุ
สาธุ
พวกหนูนำแม่นบ่ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยใช่
อ๋อ
สาธุ
ครับ
เฉียวเล่าเนี่ยท่านจะบอกเฉียวเล่าเจ้ากวนเชียนหูคงตีลูกกระสัวไล่ทูนาโดเนียงไก่ชี้เนี่ยก็สีตัวหางชั่วเจียนายจงกาวโจอย่าโจหาจิงใต้ตัวสีเล่าเล่าเล่าเถียนใต้ตัวโนโมตีนโมเตียนโมตีนสร้างกู
<chuckles>
อ่า ทีนี้ก็เนี่ยถ้าพอพอเวลาท่านอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะ ท่านผ่านมาเหมือนให้แปลให้รู้อ่ะแปลแปลแปลเขาเรียกแปลคำพูดของท่านที่ออกมาที่ก็จะเป็นภาษาเป็นภาษาไทยเนาะ
ครับ
ที่ท่านก็จะบอกว่าอ๋อ นะคอยดูนะ เวลาเราปัดเขาเรียกพูดง่ายๆเหมือนเหมือนเราปฏิบัติเหมือนเราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราชอบมันนะ
ครับ
สิ่งเหล่านั้นก็เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนท่านบอกว่าให้เขาเรียกว่าให้เราเขาเรียกยังไงให้เราเคารพหรือให้เราบูชาให้เราเรารักสิ่งใดก็ขอให้รักสิ่งนั้นแบบว่าจริงใจของเราอ่ะ
ครับ
นะแล้วจะสำเร็จแล้วก็จะได้
อืม ครับ ให้ซื่อสัตย์ ให้ซื่อตรง เงี้ยเหรอพ่อ
ใช่นั่นแหละมันเป็นหลักมันเป็นหลักเกณฑ์หรือว่าเป็นกองเขาเรียกเป็นกองสัมปโรกายโยเสียว เหลาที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 สังกัวชานนอกหอปุ๋ยโบราณปันเป็นอากาศสีนาอิวจุนบอกคอมเพลตในเอสนิเลแองแกลกีซีแหงเกียแหงเกียแหงเกียเสียหลูห้องฉี อย่าเขาเรียกว่าอย่าให้สัมปกายเยวสิเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าให้สัมปเกยสิเหมือนว่า สิ่งเราคิดอยู่เราคิดสิ่งใดเราทำสิ่งนั้นแล้วมันจะสำเร็จสิ่งที่เราคิดเอาไว้สิ่งที่เราปรารถนาเอาไว้
อ๋อ ครับ ครับ ปู่ว่าอย่างงั้นใช่ไหมครับพ่อ
เนี่ย
อืมครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยท่านมาเวลาท่านมาท่านจะบอกท่านจะอธิบายแล้วท่านเวลาถ้าท่านให้นะให้แล้วให้แล้วก็
ครับ
ถ้าจะบอกว่าให้แล้วนี่เวลาท่านให้แล้วสัมมาเกยาวสีฉัวนางตั๋วยาวกัวเจี๊ยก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 รู้ไหมท่านชอบอะไรท่านชอบกล้วยเอา
ค่ะ
อ๋อท่าน
กล้วยมาถวาย
ค่ะ
อยากได้กล้วย
ใช่กล้วยเพราะท่านชอบถวาย
ครับ
ถวายแล้วก็กินนะกินกล้วยลิงก็ชอบกินกล้วย
ค่ะ
อ่ะเห็นไหม
อืมครับ
วานอนอ่ะ ตัว
อืม
เจียว
ปกติท่านไม่เคยมาสื่อสารอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ไม่สื่อสารเพราะนานแล้วไม่สื่อสาร
ครับ
เนี่ย
อืมอ่ายังไงก็ขอให้ปู่ท่านดลบันดาลให้เลขเข้านะพ่อเนาะ
ค่ะ
โส ก็เรียกว่าโสปริยติโสปริยตินี้มันมีสัมปริยนามะกายนาคานาคียสกาโรเตยวตังเนี่ยวานอนสัมปริยนามาสีและกุมารเทพสังกปริยนามาสีทุกสิ่งทุกอย่างในมวลมนุษย์ที่ยังไม่รู้เขาเรียกว่ายังไม่รู้ยังไม่เห็นจิตติวิมุตตการยนามะกายนาคาโสปรยนามาสะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นสัมปริยนามะกายะสังกตยาวสีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้สัมปริยนามากายนาคาโสติอิทิกโรเปยวตังจงมาสัมปริยนามาสะอิทิโยสังปริยนามะกายนาคายโยสีนาคีโยสังวานอนปุตุโรเกโย กุมารเทพสกตยาวสังจงมาอำนวยอวยโชคจงมาอำนวยอวยชัยให้อัสการโรเตยวสังปฏิปตโรเตโยวตังจงสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจงสำเร็จอิทธิโรเกโยสัปปริยนามะกายนาคายโยสีนาคีโยสังวานอนปุตุโรเตโย กุมารเทวตากาโรเตยวสีจงมาอำนวยอวยโชคอำนวยอวยชัยให้สำเร็จสกตะโยสังมัทเวโตยาสังกรยนามะกายนะคะสังกตยวสีมีสติปัญญาเขาเรียกให้มีสติปัญญาเฉียบเขาเรียกว่ารู้รอบรู้รอบทิศทางรอบรู้รอบด้านเลยนะ
ครับ
จะคิดสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะสำเร็จจะคิดสิ่งใดสิ่งนั้นก็สำเร็จให้เขาเรียกว่าให้ปัตตรยนามะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเจริญงอกงามนะในชีวิตการงานของเราให้รุ่งรุ่งไม่ให้ตกต่ำโสปติโยมัทธะอุปเตวโตสีเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ครับ ครับ
เนี่ยท่านบอกเลย
ถ
สาธุ
ูค่ะ
เนี่ย
ขอให้แนวทางที่ปู่ให้มาให้มันถูกเลขท้ายเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ใช
ให้เข้ารางวัล่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวนะคะเนาะ
เออรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวไปเลยงวดนี้
ใช่โอปเตโอวะนะโอปเตโอวะเปียรกันเจียรกินเมตเตรเปกิมพระเปลี่ยนประเกยสรอมมกุมไกลเกียรติประเกินสรามกมพรหมพระพรหมประกายเจียนประกะปรมะเทวกุมสมรมรมเรียนบันดาลเมือนสกะโรเปียเปียแม่เอ่ยจอกามเกียรติประเกินสรามกม
นะครับ
โยสกะเรียมมามามาเดียนเบยดังโกมประเกสรามโมโกเกียโลโอสรอมฟอมตระรอมประเคียนตระตรังไตรเตรียมเอสกรรมรมเรียบเรนตายเตรียนนี่คือโรงโกนเจียรโกมเจียรการจรกัดสรามโมเมียนมาเดยนออมรอมปะกูกรรมรัตตะอาสีดังตันติอิทิเกโรวะ ท่านบอกว่าเนี่ยการที่เป็นภารายานามะให้กับองค์ปู่องค์ย่าก็เหมือนเราเป็นตัวแทนให้
ครับ
ค่ะ
กับท่าน
ครับ
ทีนี้บันดาลท่านก็จะบันดาลให้ เขาเรียกว่าให้ได้รับโชคให้ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือองค์ปู่เนี่ยคือปู่นาคาที่ที่ที่ออกมาเมื่อกี้
ค่ะ
อ๋อ
นี่แหละคือท่านเลยแหละนี่องค์ปู่
ท่านอ๋อ ครับท่านบอกจะบันดาลให้ใช่ไหมพ่อ?
เนี่ย ใช่นี่องค์ปู่
สาธุเนาะค่ะเนาะ
องค์ปู่จะเป็นอย่างนี้จะเป็นขอมล้วนๆนี่คือองค์ปู่
ค่ะ
นะ
ยังไงก็ปู่ ให้ปู่ดลบันดาลให้มันเข้านะครับท่านผู้ชมงวดนี้
ค่ะ
นะ
เผื่อปู่อยากได้อะไรเนาะ จะได้หามา มาถวายให้กับปู่ท่าน
ใช่
ค่ะ
นะครับ
นั่นแหละสัมปตาใช่สัมปตาเมตเทวตานังเหมือนท่านมีความเมตตาน่ะ
แล้ว ก็ ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆท่านมีความเมตตา
ครับ ครับ
เมตตาสัมมะเนวาเตติใช่ท่านมีความเมตตาจิตของท่านบริสุทธิ์มาก เมื่อท่านมีความเมตตาผู้นั้นก็จะสำเร็จ อืม
ค่ะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนี่กดรอวันที่สิบสองวันพฤหัสหน้านะคะ
ใช่
จะมาจุดธูปนะคะท่านผู้ช่มว่าจะตรงกันกับความฝันไหมนะคะ
ใช ใช่ใช่
ครับ ได้
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อแล้วก็ปู่มากๆนะคะสำหรับ
นะครับ
ครับ
แนวทางนะคะขอบคุณค่
ครับครับขอบคุณ
คร
ะ
ครับ
ับคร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 ับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝันนะคะมีหนึ่งศูนย์หก แล้วก็ความฝันแต่ต่องวดหนึ่งศูนย์แปดนะคะตัวกลับหนึ่งศูนย์เก้าทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายวันที่สิบสองนะคะท่านผู้ชมวันพฤหัสหน้าจะเป็นการจุดเลขธูปขอปู่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ